อนอยู่ตรงนี้ก่อน โอ้ย น่าเวทนาค่ะทุกคน คาบลูกไปเคาะหน้าต่างนะคะ เพื่อจะเข้าไปนอนที่เดิม แต่นำโชคเหม็นเน่าแล้วค่ะ สามสี แม่ให้หนูนอนกอดนำโชค พรุ่งนี้แม่ต้องฝังนำโชคนะ บอกให้คาบมาไว้ที่เดิมก็คาบมาไว้ที่เดิมค่ะ เมื่อกี้คาบลูกขึ้นหน้าต่างไปหา เพราะจะให้เขานอนในตอนเขาเลี้ยงลูก หนูเอาไว้ตรงนี้ลูก นำโชคเหม็นกลิ่นแล้วนอนข้างในไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเอาเขาไปฝัง แต่แม่ให้หนูกอดไว้คืนนี้ แต่หนูจะไปนอนข้างในกับแม่ก็ได้ แต่ต้องเอานำโชคไปฝังก่อนนะลูกนะ นำโชคไปดีแล้วลูก เขาบ่แข็งแรง เขาเกิดมาแม่ก็บ่ได้สังเกตว่า หนูไม่มีน้ำนมอ่ะ อ๋อ ดูแววตา แม่สงสารจับใจอะ แต่ว่าลูกหนูมันเหม็นเน่าแล้วนะลูก วันนี้แม่ก็จับดูทั้งวัน แม่พยายามจะปลุกให้เขากลับมา เขาจะไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วทีนี้ เขาอ่อนแรงตั้งแต่เมื่อวาน แล้วทีนี้ก็เลยซื้อนมกล่องใส่ซิลิงให้ดูด ก็เลยมีแรงขึ้นมา แต่เขาก็ไม่ค่อยกิน ข้าวเต้าแม่เขาก็ไม่ค่อยดูด ก็เลยสังเกตว่า เขาไม่มีน้ำนมนะคะทุกคน มีก็มีนิดเดียว 4 วันแล้วอะเพิ่งจะสังเกต เพราะว่าเราก็ไม่เคยเห็นแมวคลอดลูกแบบนี้เนาะ ไม่เคยเลี้ยงแมว อันนี้เขาก็เป็นแมวจรที่เขามาอยู่ด้วยตอนท้องนะคะ เขามาอยู่เขาก็ท้องเลย แล้วเราก็ดีใจว่า เออ เขาเป็นแมวโทนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยพูดไปก็เสียงสั่นไป คือเราสงสารมาก น่าเวทนามากทุกคน เอาไว้ตรงนั้น บ่ต้องคาบมาสามสี นอนข้างนอกนี่แหละลูก อากาศถ่ายเท ไม่ต้องคาบมาแล้วลูก แม่ช่วยเต็มที่แล้ว ดูสายตาดิ นอนข้างในบ่ได้แล้วลูก นำโชคเขามีกลิ่นแล้ว ตอนเขาคลอดก็คลอดอยู่ตรงเนี้ย แต่ว่าแม่น้ำหอมก็เอาไปไว้ที่ในห้องนะคะ ทำที่นอนให้เขานอน ไม่ได้ ไม่ขึ้นมาลูก บ่ขึ้นมาแล้ว สามสี เดี๋ยวนำโชคกลับมาใหม่ เนี่ย เดี๋ยวเขากลับมาใหม่ลูก โอ้ย แววตาเศร้า แม่ก็ร้องไห้ตวย วันนี้เศร้าทั้งวันเลยอะ นำโชค นำโชค ไปนอนกับลูก หนูนอนกับลูกข้างนอกก่อน ให้หนูทำใจคืนหนึ่งก่อน เขาตายตั้งแต่เช้ามืดนะคะทุกคน แต่ตอนกลางวันก็เอาไปไว้ข้างใน แต่เขาเริ่มมีกลิ่น ก็เลยเพิ่งเอาออกมาไว้ข้างนอก แต่แม่เขาไม่ยอม เมื่อเช้าเอามารอบหนึ่งละ ก็คาบเข้าไปกอดไว้อีก กอดทั้งวันเราก็ยอมให้เข้า แต่ทีนี้เขาเริ่มมีกลิ่นแล้วไงคะ แนะนำวิธีที่จะให้แม่เขายอมหน่อยค่ะทุกคน เอ็นดูแต๊ อยู่นั่นนะลูก ไม่ต้องเข้ามา ทำใจ หนูนอนกอด นอนกอดลูกไว้ตรงนี้เนอะ เดี๋ยวถ้าลูกไปฝังแล้วทำใจได้ หนูอยากนอนข้างในก็ได้ อย่าต้องมาตัวเดียว ลูกเขาบ่รอดแล้ว เดี๋ยวเขาก็มาเกิดใหม่เนาะ เขาไปดีแล้วลูก ทำใจนะ